สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถ้าเราไม่พูดถึงเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ก็คงจะตกเทรนด์มากๆกันเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ถ้าทุกท่านได้ search เข้าไปใน Google อาจจะมีคนคีย์ว่าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็นเทรนด์ฮิตอันดับหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากกระแสของการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ทีนี้วันนี้หมออยากจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของหลักการค่ะ หลักการของเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ ว่าเขามีหลักการวิธีการทำงานอย่างไรค่ะ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยจะเป็นการวัดออกซิเจนที่ละลายกับ ตัวเม็ดเลือดของเรานะคะ ในเลือดของเราเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่จะต้องนำออกซิเจนนะคะไปเลี้ยง ในองค์ประกอบของเลือดเรานะคะ จะมีสารที่ชื่อว่า ฮีโมโกลบินนะคะ ซึ่งฮีโมโกลบินตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่จับกับออกซิเจนนะคะ แล้วก็นำเลือดไปเลี้ยงเซลล์แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกาย อวัยวะทั่วร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจนะคะ เครื่องมือที่มีชื่อว่า Pulse Oximeter นะคะ หรือว่าอุปกรณ์วัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ย จะเป็นการวัดระดับออกซิเจนที่เกาะอยู่กับตัวฮีโมโกลบินตัวนี้ค่ะ หลักการของตัวเครื่องนะคะ ก็คือจะเป็นการใช้หลักการของการดูดกลืนแสงสีแดงนะคะ ปลายนิ้วที่ทุกท่านเห็นก็คือว่าในตัว probe นะคะ หรือตัวหัวที่วัดออกซิเจนเนี่ยจะมีการประกบกับตัวนิ้วของเรานะคะ แล้วก็จะปล่อย สารนะคะไปปล่อยแสงสีแดงนะคะ ในแสงสีแดงนั้นก็จะ ถูกดูดซึมด้วยตัวของฮีโมโกลบินนะคะ หลังจากนั้นก็จะแสดงออกมาเป็นค่าที่ออกซิเจนสามารถละลายในเลือดได้ค่ะ ที่ไปที่มาของการวัดออกซิเจนปลายนิ้วนี้นะคะ เราพบว่าในผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิด -19 นะคะ มักจะมีภาวะการพร่องออกซิเจน หรือว่าระดับของออกซิเจนในเลือดที่ลดลงโดยที่ไม่แสดงอาการนะคะ เราเจอในเคสที่อยู่ในฝั่งยุโรปนะคะ ที่พบว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 นะคะ แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้าน ไม่ได้มีคนดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ เขาจะไม่มีการหอบเหนื่อยอะไรเลย เพียงแต่ว่า เขามาตรวจพบภายหลังก็คือคนไข้มีออกซิเจนในเลือดเนี่ยลดต่ำลงมาก แล้วก็มีระบบทางเดินหายใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ถึงแก่ชีวิตในที่สุดนะคะ ทีนี้ พอมีเคสที่มีอาการรุนแรงและมาโรงพยาบาลแล้ว บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยช่วยเหลือได้ไม่ทันนะคะ เนื่องจากการติดโควิด -19 แล้วทำให้มีภาวะที่ชื่อว่า Happy Hypoxemia หรือ Silent Hypoxemia นะคะ ก็คือมีระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยที่ลดต่ำลงแต่ว่าไม่แสดงอาการ พอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก็มักจะมีอาการมากแล้วนะคะ ทีนี้ในทางการแพทย์เนี่ยก็เลยพบว่าถ้าเราสามารถวินิจฉัยระยะของการขาดออกซิเจนในเลือดได้แต่ระยะแรกเริ่ม จะทำให้ความรุนแรงหรืออัตราการ มีระบบทางเดินหายใจล้มเหลวของคนไข้ที่เป็นโควิด -19 เนี่ยลดลงก็จะสามารถช่วยผู้ป่วยในการที่จะให้รอดชีวิตจากโควิด -19 ได้มากขึ้นค่ะ การวัดออกซิเจนปลายนิ้วมีหลักการก็คือว่าอันที่1ค่ะเราจะต้องนั่งพักนะคะแล้วก็วัดในขณะที่เราไม่เหนื่อยนะคะเราจะต้องนั่งพักไปประมาณ 2-3 นาทีนะคะแล้วก็นิ้วของเราที่จะวัดออกซิเจนเนี่ยจะต้องทำความสะอาดค่ะถ้าคนที่ทาเล็บอยู่ก็ต้องแนะนำลบนะคะ สีที่เคลือบเล็บเพราะว่าอาจจะทำให้การวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยต่ำกว่าค่าที่เป็นจริงนะคะ อันถัดมาค่ะพอเราหนีบเครื่องเข้ากับมือแล้วสักพักหนึ่งต้องรอให้ ค่าโปรฟนะคะการวัดตัวเลขเนี่ยเสถียรโดยแนะนำ30 วินาทีค่ะหลังจากหนีบเครื่องไปปุ๊บ30 วินาทีเราถึงจะอ่านค่านั่นถึงจะเป็นตัวเลขที่เสถียรของค่าออกซิเจนปลายนิ้วค่ะส่วนค่าออกซิเจนที่ เราจะต้องดูเป็นเกณฑ์นะคะอันที่1ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยเกิน 95% แสดงว่าในเลือดของเราออกซิเจนยังดีอยู่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าต่ำกว่า 95 นะคือ 90 ถึง 94 ค่ะตัวนี้ก็เป็นอาการที่จะต้องเฝ้าระวังแล้วว่าอาจจะมีภาวะพร่องออกซิเจนในเลือดขึ้นนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าวัดได้ต่ำกว่า 90% อันนี้ต้องแนะนำให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็พบคุณหมอได้อย่างด่วนเลยนะคะ